ผมจะไป ถอยหมอนนะครับโอ้อ้อ อ้ออ้ออันนั้นจริงอ้อ I make nate สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับ วันนี้เรากลับมากับคลิปแบบ vlog นะครับ เราไม่ได้ถ่าย vlog นานมาก เรามีรายการแบบเกมโชว์ตอบผิดมันมีลงโทษ โอ้โห มันภาษาไทยอีกแล้ว มีคนขออัปเดตชีวิตหน่อยแบบ vlog มันเป็นยังไงบ้าง ก็เลยนี่แหละวันนี้เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆ สิ่งแรก ช้างดำนะครับ มันใหญ่มาก คือเราเอายาว เพราะว่าส่วนตัวนะ เราลงทุนกับคลิปดี เราเรามีอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ฉากหลัง มันเกะกะมัน อันนี้มันดูไม่ดีในกล้องตอนที่มันอยู่ข้างหลังผมรู้สึกว่ามันไม่สวย ก็เลยเราซื้อผ้าดำแล้วบอกนะ ผ้าดำโคตรโหดสามหมื่นกว่าบาทนะ ถ้าเราอยากถ่ายคลิปแล้วมีช้างสวย เราก็เอาลงแบบนี้เลย ว้าว โอ้ยมันโคตรเท่ แล้วถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วอยากอยากเล่นกีฬาอยากทำอะไร นี่เออ นี่เราก็ดึงขึ้น แล้วก็มัดไว้ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ที่หน้าธง ธงชาติ ใช่ธงชาติหน้าโรงเรียน อีกอย่างหนึ่งที่มีคนขอทุกคลิปคือน้องหมาทวิชเขาอยู่ที่ไหนเขาเป็นยังไงสบายดีไหมยังอยู่หรือเปล่า นี่นี่นี่เขายังอยู่นะครับ ตอนนี้เขานอนอยู่เพราะว่ามันช่วงเที่ยงร้อนมากเขาก็เลยนอนพักผ่อนใช่ไหมทวิชเขาก็สบายดีนะครับเขาก็ใช้ชีวิตสบายมากที่นี่แหละ ทุกเช้าก็จะไปวิ่งจะไปฟิตเขาก็ เขาสบายดีสำหรับคนที่ถามเขาดีนะ โอเค แล้วก็สำหรับ vlog วันนี้นะครับ ผมจะไป ถอยหมอนถอยหมอนถอยหมอนนะครับ ถอยหมอนใช่ไหม ใช่ใช่ นั่นแหละ เพราะว่าเนทโค้ชนายสิบหมื่นแล้วก็พี่บอยรีวิวของทั้งสามคนแบบกักตัวมานานแล้วแบบไม่ได้ออกไปไหนเราทั้งสามคนอยากจะมีประสบการณ์ใหม่ฉะนั้น ก็ถ้าใครอยากจะไปดูประสบการณ์นายหรือพี่บอยหลังจากที่ดูประสบการณ์ของผมวันนี้ไปติดตามช่องพวกเขาเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสามคนเอ้ย ถอยหมอนเลยนะครับ วันนี้เรามาที่พรอมนาดนะครับ มันอยู่ข้างๆแฟชั่นไอแลนด์เพราะว่าถ้านึกถึงเลเซอร์ขน มันต้องนึกถึง gangnam clinic เท่านั้นนะครับ ที่อื่นดังเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่เรื่องเลเซอร์ขนนี่แหละ gangnam clinic และจะบอกว่าผมมาที่สาขาพรอมนาดนายไปที่ลาดพร้าวบ่อยไปอีกสาขาหนึ่งก็ทุกคนมันมีสาขาทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะมาเลเซอร์ขน ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ add LINE at gangnam clinic คุณสามารถเข้ามาและเลเซอร์จักแร้ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่า หก ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือเขามั่นใจว่าของเขาดีจนว่าเขาจะให้คุณมาเลเซอร์ฟรีเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจรายละเอียดอยู่ใต้คลิป พร้อมแล้วเราไปถอยหมอนนะครับ ไป ส่วนที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ก็คือผม add LINE ไปแล้วนะครับ กังนัม at gangnam clinic ก็เลยจะทำจักแร้ฟรี แล้วนี่แหละเราจะทำ Brazilian ครั้งแรกในชีวิต เราจะทำ Brazilian ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ถ้าผมเข้าใจถูกนะ Brazilian คือข้างหน้าแล้วมันมาถึงแบบ <laughs> ครั้งแรกเราจะลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะจริงๆหลายคนผมรวมถึงผมเองเคยคิดว่าเฮ้ยมีแต่ผู้หญิงที่ทำอย่างนี้ แต่พอเรียนรู้มากขึ้นมีผู้ชายทำมาเยอะมากเหมือนกัน ก็ดูแลตัวเองกันนะ เราจะลองดูวันนี้ แต่สิ่งแรกเราต้องไปแปะยาชาก่อน เพราะมันใช้เวลานิดหนึ่งป่ะเราจะเข้าไปครับ ลมพัดปลิวแบบสบายมากตอนนี้เพราะเขาเพิ่งก่อนทั้งหมดจักรแลกับ ช้างน้อยช้างน้อยช้างน้อยนะฮะ <laughs> แต่ว่า ผมจะลองยิงแบบไม่แปะยาชา เราจะลองยิงก่อน ถ้ามันไม่เจ็บมาก เราก็ เอาไปให้หมดเลย แต่ถ้าถ้ามันเจ็บเขาสามารถแปะทายาชาได้เพื่อให้มันไม่เจ็บนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในให้เขาอธิบายเรื่องเครื่องเลเซอร์ว่ามันดียังไง แล้วจากนั้น เรามาเริ่มกันนะครับ เราเข้ามาในห้องเลเซอร์แล้วนะครับ แล้วอันนี้คือผู้ช่วยยิงเลเซอร์วันนี้ เดี๋ยวขอถามว่าเลเซอร์นี้ มันมันเป็นยังไงมันมันใช้งานยังไงครับพี่
ได้ค่ะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเครื่องเลเซอร์นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ สามารถยิงได้ลึกถึงรากขนนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้
อันนี้ก็ไม่ อันนี้ไม่เหมือนเครื่องอื่นที่ทั่วไปในตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือน
อันนี้ก็พิเศษนำเข้าจากอิตาลี
ใช่ค่ะ แล้วก็ยิงได้ลึกถึงรากขนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ถึงรากโคนเลยนะครับ อันนั้นหมายความว่าพอเลเซอร์ไปไปเรื่อยๆ ก็ขนมันจะหายไปมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จนไม่มี
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
พอเราเลเซอร์เสร็จแล้วจักแร้หรือที่อื่นว่าจะเป็นหนังไก่หรือว่าจะมีแผลอะไรไหมครับพี่
ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้ายิงไปเรื่อยๆ
ไม่มี
พวกอ่าหนังไก่แล้วก็พวกอ่าขนก็จะหายไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะ
อ๋อโอ้ยดีเลยไม่ได้เป็นหนังไก่นะนี่
ใช่
โอเค พร้อมแล้ว
พร้อม
เดี๋ยวตากล้องจะ จะถ่ายหน้า
โอเค
ถ่ายหน้าอย่างเดียวนะ ไม่เห็นอะไรอื่น อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากเวลาที่เลเซอร์นะครับ ข้างๆเขามีเครื่องที่มันจะมี
เป่าลมเย็น
บาลมเย็นเพื่อไม่ให้มันเจ็บมากไม่ร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ยเย็นดี พร้อมแล้ว อ๋อ มันจะมีบางจุด <laughs> ไม่รู้จะคำหรือจะร้อง มันมีบางจุดที่มันมันแสบๆแบบ เอ้ยเอ้ย มันแบบบางจุดไม่รู้สึกอะไรเลยบางจุดมันแบบ อ๋อ แต่มันพอทนได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ทรมานมันไม่ได้เจ็บมันแค่ แสบๆนิดๆหน่อยๆนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว อ๋ออ๋ออันนั้นจริงอ๋อ
เจ็บอยู่
โอเค
โยนตัวโยกอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บางจุดเจ็บบางจุดไม่เจ็บ เสร็จแล้ว <laughs> บราซิเลียนครั้งแรกในชีวิตเสร็จเรียบร้อยก็คือ ไม่เจ็บเท่าที่คิดมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเจ็บแน่เจ็บแน่เตรียมตัวไม่เจ็บหรอกสำหรับผมจริงๆมันไม่เจ็บ ชอบมากคลินิก gangnam clinic สะอาดหมอแต่ละคนดูแลดีพูดดีทุกสิ่งทุกอย่างดีนึกถึงเลเซอร์ขนนึกถึง gangnam clinic นี่แหละนะครับแต่สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ